หมวยสนุกไหมลูก
Mousy, mousy.
สงสัย ก็ยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่นะคะ
Monkey, monkey.
Yes, Papa.
Eating sugar.
No, Papa.
Are you sure?
Yes, Papa.
Open your mouth.
Ha, ha, ha.
หมวยสนุกไหมลูก
Mousy, mousy.
Papa.
Eating sugar.
No, Papa.
Are you sure?
Yes, Papa.
Open your mouth.
ตอนนี้นะคะหมวยน้อยกำลังดูYouTube ซึ่งแม่ ต่อเข้า
Let's sing together one more time.
กับ ทีวีนะคะให้น้องดู น้องจะได้ฝึกภาษาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ภาษาอังกฤษไปด้วย น้องจะชอบดู ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพลง Yes Papa นะคะ อยากเข้ากล้องด้วย
Johnny,
อยากเข้ากล้องด้วย อ่ะนั่งดูดีๆค่ะลูก
eating sugar.
No, Papa.
Are you sure?
จะเป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยสุขนะคะ อยู่นิ่งไม่ ค่อยเป็น
Open your mouth.
ต้องมีอะไรทำ ต้องหาอะไรทำ ตลอด
Teddy, Teddy,
Yes Papa.
eating sugar.
No, Papa.
Are you sure?
ตอนนี้นะคะแม่ก็ท้องได้9เดือนกว่า
Open your
จะ36 37จะ38สัปดาห์แล้ว แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่แม่ต้องไปคลอดแล้วนะคะ ตอนนี้คือท้องใหญ่มากนะคะ
Monkey, monkey,
Yes, Papa.
eating sugar.
เนี่ยค่ะชีวิตก็ส่วนใหญ่ก็
Are you sure?
ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือจะอยู่กับ ลูกนะคะแล้วก็เอาเวลาว่างจากเลี้ยงลูกหรือช่วงเขาหลับไหมคะก็ไปทำอย่างอื่น
Open your mouth.
อาจจะทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีไปขายของคือไปแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงหลังก็งานบ้านก็จะลดลงน้อยหน่อย เพราะว่า
Eating sugar.
คือท้องโตแล้ว คือทำอะไรจะเดินจะลุกอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกก็จะ
Sure.
ให้คุณพ่อนะคะ แฟนนะคะ ช่วยทำแทน
Open your mouth.
แล้วก็ช่วยดูน้อง ช่วยอาบน้ำ ช่วยแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า คือต้องเริ่มฝึก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแม่ไปคลอดคือคุณพ่อต้องทำแทนแม่ 100% นะคะ จบแล้วหมวย จบ
Wheels on the bus go round and round,
สงสัยไม่ชอบเพลงนี้นะคะ มาต่อกันนะคะเมื่อกี้ คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าประมาณสักวันอังคารนะคะ แม่จะต้องไปคลอดลูกแล้ว คือนัดหมอผ่าตัดนะคะ น้อง ท้องสองนะคะ จะเป็นผู้ชายนัดหมอผ่าตัดวันอังคารที่9ประมาณ 4 ทุ่ม แต่ว่าแม่มีนัดหาหมอก็คือจะต้องไปตรวจโควิดก่อนล่วงหน้า 1-2 วันนะคะ แล้วก็ไป จองเลือดไปเตรียมตัวไปคุยไปปรึกษาหมออีกทีนึงนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ จากนั้นแม่ก็ต้องเดินทางไปคลอดนะคะ ซึ่งการคลอดคนที่สองคือ ทั้งสองคนเลยแม่ รู้สึกจะตั้งท้องช่วงยุคโควิด แต่ว่าถ้าเป็นอย่างคนแรกก็คือ น้องมิลินอ่ะ แม่จะอุ้มท้องตอน ช่วงที่โควิดกำลังจะเข้าไทยนะคะ โควิดก็ระบาดรอบแรกช่วงที่น้องคลอดเสร็จ ก็ยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่นะคะ แต่พอมาท้องสองเนี่ยคือรู้สึกโควิดจะระบาดประมาณช่วงที่ 4 3 หรือ 4 4 ช่วงนี้คือจะระบาดหนักมาก คือแม่ค่อนข้างที่จะลำบาก ไม่ว่าจะเดินทางออกไปไหนมาไหนเรื่องการกินอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออาจจะได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็ลำบากนิดนึง รวมถึงการคลอดด้วยอะค่ะ จะต้องเตรียมตัวให้พร้อม คือ จะให้มันชุลมุนไม่ได้นะคะ เพราะเราต้องไปคลอดคนเดียว คุณพ่อหรือญาติก็คือเข้าไปเยี่ยมไม่ได้ คืองดเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าตึกเขาจะปิด เขาไม่อนุญาตให้คนนอกเข้า ถ้าใครจะเข้าคืออาจจะต้องมีการตรวจโควิดก่อนนะคะ แม่ก็เลยจำเป็นต้องไปคลอดคนเดียว หรืออาจจะหาญาติคนนึงไปเฝ้านะคะ แต่ว่าต้องตรวจโควิดก่อน ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อุ้มท้องช่วงโควิด แต่ก็ต้อง ทำใจนะคะ คือเพื่อความปลอดภัยของลูกแล้วของเราด้วยนะคะ เราก็ต้องยอมเนาะ เป็นการเซฟด้วย หมวยขา หมวยขา มานั่งดีๆลูก มานั่งดีๆ มานั่งดีๆค่ะ <laughs> จบแล้ว โอเค สักพักเดี๋ยวประมาณสัก4 โมง 4 โมงกว่า ก็คงได้เวลาน้องอาบน้ำทานข้าว แล้วเดี๋ยวแม่อาจจะต้องไปเตรียมแพ็คของเพิ่มนะคะ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามา ซึ่งตรงนี้แม่ได้ทำ อยู่บ้านค่ะก็คือได้มีการ ขายของออนไลน์ผ่านทาง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยนะคะ แล้วก็กะว่าจะปิดร้านเนี่ยช่วงไปคลอด ปิดพักร้อนสักประมาณ น่าจะหลายอาทิตย์เหมือนกันนะคะ เพราะหลังคลอดมาชีวิตก็คงยังไม่เข้าที่เข้าทางก็คงจะวุ่นวายอยู่นะคะ แต่กะว่าจะเปิดร้านขายถึงวันอาทิตย์นะคะ แล้วเดี๋ยววันที่ตอนเย็นก็คือแม่อาจจะต้องปิดร้านแล้วนะคะ เพราะว่า คือไม่มีใครมาแพ็คของให้แล้วนะคะ แม่ก็ ผ่าคลอดมาก็คงจะเจ็บแผลก็คงใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนะคะ นานพอสมควรนะคะ กว่าจะมีแรงนะคะ ไหนจะต้อง ดูน้องมิลินแล้วก็ ลูกคนเล็กอีกนะคะ ก็เดี๋ยวออกมาก่อนค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าเราจะจัดสรรเวลา กันยังไงนะคะ คือชีวิตวุ่นวายมาก ของก็อยากจะขายลูกก็อยากจะเลี้ยง แต่ยังไงลูกก็ต้องมาก่อนเนาะก็โอเค เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มีโอกาสเดี๋ยวแม่มา อัด คลิปแล้วก็อัปเดต เรื่องราวระหว่างของ แม่ แล้วก็ของลูกๆนะคะ ให้ดูกันนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ คือตอนนี้เรายังขาด ชั่วโมงการชมแล้วก็ ผู้ติดตามอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ